บริษัท Palangsattha Mahalab จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 359 หมู่ 15 ตำบลเกษตรวิสัย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคุณภาพสูง มาตรฐานคนไทยและทั่วโลก ใช้แล้วเห็นผล เพื่อสุขภาพของชีวิตที่มีค่า พร้อมสร้างงานสร้างอาชีพ เกิดรายได้ เพราะเราบริษัท Palangsattha Mahalab จำกัด มีความสำเร็จและมีคุณภาพชีวิตที่ดีกันทั่วหน้า คณะผู้บริหารนำโดย นายกิตรัตน์ ศรีกับเจริญ ประธานกรรมการบริหาร นางรตา ศรีกับเจริญ กรรมการผู้จัดการ นายธเนศ พบวันดี กรรมการบริหาร นายจักรินทร์ รัตนอุดมพงศ์ กรรมการบริหาร บริษัท Palangsattha Mahalab จำกัด ได้เลือกสรรแหล่งผลิตที่มีมาตรฐานระดับสากล คัดสรรวัตถุดิบจากธรรมชาติที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย ผสมผสานกันอย่างลงตัว ช่วยขับของเสีย ช่วยเสริมสร้าง ช่วยฟื้นฟู ช่วยบำบัดเซลล์ทุกๆ ระบบในร่างกาย คุณประโยชน์จากธรรมชาติที่ได้คัดสรรแล้ว สามารถตอบโจทย์ทุกๆ ระบบในความเสื่อมของร่างกายที่คุณคิดไม่ถึง และตอบสนองความต้องการด้านสุขภาพที่ไม่เหมือนใคร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Palangsattha Mahalab
ฉันมีพลังศรัทธา
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KPW Plus ผสมผสานรวมตัวสารสกัดจากธรรมชาติกว่า 10 ชนิดทั่วโลก ช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย ช่วยปรับสมดุลเสริมสร้างเซลล์ใหม่ ช่วยกระตุ้นการทำงานของการส่งสัญญาณระหว่างเซลล์ ช่วยปรับการตั้งค่าระบบต่างๆ ของร่างกายให้กลับมาเป็นปกติ ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายให้กลับมาทำงานได้อีกครั้ง ช่วยส่งเสริมความสมบูรณ์คืนสู่ทุกๆ ส่วนของร่างกาย สนับสนุนการสร้างภูมิคุ้มกันของท่านที่ต้องการโภชนาการที่ดี ต้อง KPW Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร OK Coffee ผสมผสานรวมตัวสารสกัดจากธรรมชาติกว่า 22 ชนิดทั่วโลก ช่วยขยายหลอดเลือด เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ช่วยกระตุ้นระบบเลือดให้หมุนเวียนทั่วร่างกาย ช่วยขับของเสีย บำรุง เสริม เพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานทุกระบบในร่างกาย ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่ง เพิ่มและปรับฮอร์โมนในร่างกายให้ดีขึ้น ช่วยเสริมการไหลเวียนของเลือดที่อวัยวะส่วนปลาย ช่วยสนับสนุนการทำงานของระบบการไหลเวียนของเลือด และระเบิดไขมันในเลือด ต้อง OK Coffee ผลิตภัณฑ์เสริม KR2 More ผสมผสานรวมตัวสารสกัดจากธรรมชาติกว่า 11 ชนิดทั่วโลก ช่วยซ่อมแซมฟื้นฟู บำรุง เสริมสร้างเส้นเลือดในสมอง และทุกๆ ส่วน ระบบเซลล์ประสาทในสมอง ส่งเสริมระบบความจำ การตื่นตัวของเซลล์ประสาท การฟื้นฟูเซลล์ระบบประสาทให้สร้างความทรงจำใหม่ให้ดีขึ้น ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันในหลอดเลือดสมอง และทุกๆ ระบบของหลอดเลือดในร่างกาย ช่วยส่งเสริมการนอนหลับพักผ่อนให้ลึกขึ้น ช่วยสนับสนุนการทำงานของระบบไหลเวียนในหลอดเลือดทุกๆ ระบบเซลล์ประสาทในสมอง ต้อง KR2 More ผลิตภัณฑ์เสริมซันคาร่าสตาร์ผสมผสานรวมตัวสารสกัดจากธรรมชาติกว่า 10 ชนิดทั่วโลก ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องระบบภายในของท่านหญิง ช่วยลดการปวดประจำเดือนของท่านหญิง ช่วยขับของเสีย เลือดเสีย น้ำคาวปลาที่ตกค้างออกจากระบบภายในของท่านหญิง ช่วยบำรุงผิวพรรณ กระดูกให้แข็งแรง ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัส และช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกาย ทำให้ระบบเลือดไหลเวียนดี ช่วยสนับสนุนการทำงานของร่างกายเรื่องระบบภายในของท่านหญิง ต้องซันคาร่าสตาร์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Dream Coffee ผสมผสานรวมตัวของสารสกัดจากธรรมชาติกว่า 15 ชนิดทั่วโลก ช่วยป้องกันไขมันใหม่ เผาผลาญไขมันเก่า ช่วยสร้างและกระชับกล้ามเนื้อ ช่วยยับยั้งการดูดซึมไขมันใหม่เข้าสู่ร่างกาย ช่วยส่งเสริมให้ประสิทธิภาพระบบการเผาผลาญไขมันที่สะสมในร่างกาย ช่วยกระตุ้นการดึงเอาไขมันที่สะสมออกมาเป็นพลังงาน ช่วยปรับสมดุลเสริมสุขลักษณะในลำไส้เพื่อการขับถ่ายที่ดี ช่วยสนับสนุนการทำงานของระบบเผาผลาญในร่างกาย และคนเป็นเบาหวานที่รักการดื่มกาแฟ ต้อง Dream Coffee ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอล่าคูต้าเอสผสมผสานรวมตัวสารสกัดจากธรรมชาติกว่า 15 ชนิดทั่วโลก ช่วยส่งเสริมการผลิตเส้นใยหลักของผิวหนัง ขน เล็บ ช่วยลดอาการปวดในไขข้อเข่า ช่วยเสริมสร้างเส้นใยโปรตีนเสริมให้กระดูกอ่อนแข็งแรง ช่วยการขับถ่ายเป็นปกติในตอนเช้าของทุกๆวัน ช่วยลดริ้วรอย ลดกระ ลดฝ้า จุดด่างดำ ช่วยสนับสนุนส่งเสริมการปรับระบบของเซลล์เม็ดสีผิวให้สมดุล ผิวพรรณสดใส ร่างกายสดชื่น ต้องคอร่าคูต้าเอส บริษัท Palangsattha Mahalab จำกัด ช่วยคุณสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับสุขภาพที่แข็งแรง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารธรรมชาติสกัดที่มาจากทั่วโลก และที่สำคัญวัตถุดิบธรรมชาติที่มีค่าของไทย เพื่อคนไทยมีประโยชน์สูงสุด สู่ร่างกายและสุขภาพที่ดีในทุกๆวัน พร้อมกันนี้ต้องการให้มีรายได้ มีอาชีพสร้างตนตามความต้องการที่คุณอยากได้ Palangsattha Mahalab สินค้าคุณภาพ ไม่ขาดคุณธรรม น้อมนำความซื่อสัตย์ขจัดความยากจน ผู้คนมีน้ำใจ ไม่เป็นภัยต่อสังคม
สมัครเข้ามาเฮ็ดกันนี้สิเป็นเศรษฐีดอกพันล้าน ดอกพันล้าน